ยอะเลยอ่ะ เออเราก็บวกเพิ่มเข้าไปแล้วกัน เดี๋ยวผมบอกก่อนห้าพันสี่ ห้าพันสี่บวกหกพันเป็นหมื่นหนึ่งสี่ร้อย แล้วก็ บวกค่าผ้าเบรกอีกสองพัน เป็นหมื่นสามอาตีไปหมื่นห้า ใช่ <laughs>
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
วันศุกร์แห่งชาตินะฮะ วันศุกร์ก็ออกมาขี่รถเล่นได้ แต่มองไปท้องฟ้าตอนเนี้ย เหมือนจะมีฝนเลยนะ เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดู จุดนั่งชิลนั่งเล่นแถวบ้านนะ
Okay.
เป็นจุดริมแม่น้ำบางปะกงแล้วก็มีพวกอาหารซุ้มอาหารขายเนี่ย
Wow.
เต็มไปหมดเรียกว่าชี้เป้าแล้วกันเผื่อใครจะแบบมีนัดมิตตง meeting อะไรแถวๆนี้
Okay.
มาข้อดีของจุดที่ผมจะพาไปเนี่ยบรรยากาศดีนะฮะของกินพร้อมมีห้องนงห้องน้ำด้วยแต่ว่าห้องน้ำอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ก็เข้าได้แหละ
Okay.
เออ เหมาะเหมาะเหมาะอยู่บรรยากาศดีเหมาะที่จะเอาไว้ meeting เดี๋ยวเราแวะไปกดสตังค์กันก่อน เกือบไม่มีที่จอดนะ เออ ไปกดตังค์กันก่อน โอเค เมื่อกี้เกือบลืมบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยปกติอ่ะผมจะกดแบบใช้โทรศัพท์กดแบบไม่ใช้บัตรใช่ไหมแต่วันนี้ดันใช้บัตรกดอ่ะแล้วก็ ลืมจ้ะ วิ่งกลับไปเอาแทบไม่ทันดีนะ ตู้ยังไม่กินบัตรเข้าไป ตรงนี้กลับรถยากเดี๋ยวเราไปยูเทิร์นใต้สะพานแล้วกัน
Okay.
ต้องบอกว่าขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณทุกๆยอด sub ทุกๆยอดวิวขอบคุณทุกๆกำลังใจตอนนี้ ผมก็เข้าใกล้เป้าหมายอีกนิดนึงละที่จะผ่านเงื่อนไขของ YouTube นะฮะ ใกล้แล้วแหละขอบคุณทุกๆคนจริงๆเลย ก็คือว่าถ้าไม่มียอด sub จากทุกๆคนเนี่ย ผมก็คงมาไม่ได้ไม่ถึงจุดนี้นะฮะ แล้วก็รวมทั้งยอดวิวด้วย ผมก็เหลืออีกนิดเดียวก็ใกล้จะถึงฝั่งฝันละ ก็สู้กันต่อไปอีก อีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ
Okay.
โอ้ แม่ขากลับมารถตรงยูเทิร์นโล่งเลย เย็นวันศุกร์อ่ะรถ เยอะนิดนึงนะบางวันวันดีคืนดีแม่งมีด่านด้วยแถวนี้ <laughs> เรามาพูดถึงสาระกันบ้างดีกว่านะครับ
Okay.
หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึง เลือก CBR พันเป็นรถของผมนะฮะ แล้วก็รวมถึง พูดถึงข้อดีข้อเสียของ CBR พันเนี่ย อ่ะ มาคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องการดูแล service เจ้า CBR พันนะฮะ มาดูกันว่าตัวพันที่เขาว่าค่า service แพงๆเนี่ย มันจะแพงประมาณไหน หรือว่ามันอาจจะถูก อย่างแรกเลยก็คือน้ำมันเครื่องนะฮะ
Okay.
น้ำมันเครื่องเนี่ย ถ้าเรา ใช้เป็นตัวสังเคราะห์แท้รวมไปถึงการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องอ่ะ ในหนึ่งปีเนี่ย เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันอ่ะ ก็ ขึ้นอยู่กับระยะเวลานะหกเดือน หรือไม่ก็ระยะเลขไมล์เลขกิโลนะครับ ก็แล้วแต่บางคนอาจจะ สามพัน บางคนจะ หกพัน ก็แล้วแต่แต่ผมให้ปีนึงเนี่ย ถ่ายน้ำมันเครื่องสองครั้งแล้วกันเนาะหกเดือน กับเลขไมล์อ่าหมื่นสองหมื่นสองนี่หมื่นสองไมล์หมื่นสองนี่มันต้องขี่บ่อยมากเลยนะถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่งเนี่ย ราคาน้ำมันเครื่องก็ตีไป max สุดเลยที่ผมเคยถ่ายก็คือจะอยู่ลิตรละประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดอ่า CBR พันตัวนี้ใช้น้ำมันเครื่องสามลิตรนะฮะ แล้วก็รวมค่ากรองกรองน้ำมันเครื่องด้วยผมก็จะเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะ อ่ากรองน้ำมันเครื่องก็อีกสักสี่ร้อยก็รวมแล้วเนี่ยสองพันห้าใช่ไหม อาจจะมีค่าถ่ายค่าแรงในการถ่ายน้ำมันเครื่องนิดนึงก็ตีไปสักสองร้อยอ่าเป็นสองพันเจ็ด โอเค ค่าน้ำมันเครื่องในหนึ่งปีเนี่ยที่เราจะต้องมีไว้เนี่ยคือ ห้าพันสี่นะครับ อ่า อย่างต่อไป เอาที่เป็นอะไรเสื่อมแล้วกันเนาะ อ่าก็เป็นยางแล้วกันยาง พูดถึงยาง อ่ายางเนี่ยที่บรรดา biker ใส่เนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างนะ คือยางใหม่กับยางเปอร์เซ็นต์ยางเปอร์เซ็นต์ที่ถอดสนามเนี่ย ก็ ผมตีให้คร่าวๆแบบนี้ โอ้โหฝ่าไฟแดงแล้วมาฝ่าใกล้ๆเราด้วยนิสัยอ่ะอ่ายางใหม่เนี่ย ไซส์ร้อยยี่สิบสองร้อยแล้วกันก็ เบิกใหม่ๆเลยนะราคาก็น่าจะอยู่ประมาณสักหมื่นห้าหมื่นหก ยางเส้นหนึ่งเนี่ยเอาเป็นเกรดถนนแล้วกัน Pirelli เนี่ย ก็น่าจะขี่ได้อยู่ประมาณสองปี หรือระยะทางก็สักหมื่นถึงหมื่นห้าพันกิโลมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนน่ะแต่ละคนใช้งานน่ะนะ กรณีที่เป็นยางสนามเนี่ยนะฮะ ยางสนามเนี่ยเป็นก็อาจจะเป็นทั้งยาง slick หรือว่า ยาง Pirelli สายฟ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ราคามือสองมันก็จะอยู่สักประมาณ เจ็ดพันถึงเก้าพัน อ่าสำหรับยางเปอร์เซ็นต์ที่ผมเคยใช้ก็ ใช้ได้อยู่สักประมาณ หกพันถึงแปดพันโลอ่ะ ก็มันก็ครึ่งครึ่งอะนะมันก็โอเคมันก็ใกล้เคียงกับ อ่าตัวยางเบิกใหม่อะแหละชิ้นต่อไปก็คงเป็นผ้าเบรกแล้วกันนะฮะผ้าเบรกอะไรเสื่อม ผ้าเบรกหนึ่งคู่ก็คล้ายๆกับยางเนี่ยแหละผ้าเบรกเนี่ยมันก็มีหลายเกรด เดี๋ยวถ้าเอาเกรดผ้าเบรกเทียบที่ผมใช้กับปั๊มปั๊มล่าง เอ็ม โฟร์ นะจะอยู่ประมาณคู่ละ หนึ่งพัน แต่ว่าต้องใช้สองคู่ก็เป็น สองพัน เช่นเดียวกันกับยางอ่ะแหละขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลด้วยขี่เยอะใช้เยอะหรือว่าใช้เบรกเยอะเนี่ยมันก็จะหมดไวอาผมตีให้ว่าผ้าเบรกหนึ่ง หนึ่งเซตเนี่ย หนึ่งเซต สองพัน บาทใช้ได้สักหนึ่งปีแล้วกันนะอ่ะกี่เท่าไหร่ละ ห้าพันสี่ร้อย บวก หกพัน บวก สองพัน ส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อยมีแล้วนะไอ้ที่เป็นพวก อ่าการ service ที่เราต้องทำบ่อยๆเนี่ยที่เหลือก็อาจจะเป็น ล้างกงล้างกรองอากาศถ้าเกิดใครแบบเปลี่ยนกรอง ใส่กรองแต่งเนี่ยมันก็ต้องมีการล้างเคลือบกรองส่วนใครที่ ใส่กรองเดิมอยู่มันก็ต้องมีการเปลี่ยนเปลี่ยนกรองไปเลยนะ อืม ก็ประมาณนี้ครับการ service ตัวพันคันหนึ่งแต่ว่าอันนี้ผมพูดในกรณีที่เป็น CBR พันนะที่ผมใช้ ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า รับได้อ่ะอืมมันเอาจริงๆคือ CBR พันเนี่ยมันก็หนีจากหกห้าศูนย์ไม่เท่าไหร่หรอกนะ เพิ่มอีกนิดนึงถ้าเกิดว่ากรณีว่าแบบ ถ้าเราขี่เยอะใช้เยอะเนี่ย เออเราก็บวกเพิ่มเข้าไปแล้วกัน เดี๋ยวผมบอกก่อน ห้าพันสี่ ห้าพันสี่ บวก หกพัน เป็น หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ บวกค่าผ้าเบรกอีก สองพัน เป็น หมื่นสามพัน อาตีไป หมื่นห้าพัน แล้วกันก็ลอง คำนวณกันว่าพวกเราไหวกันไหมนะ โอ้โหคนเขาเดินไม่สนใจรถเลยเว้ย ใช่ <laughs> นึกจะเปลี่ยนเลนก็เปลี่ยนมานะ <laughs> เอาหลายชิ้นต่อไปที่เราจะต้องเปลี่ยนแล้วกันนะฮะ ก็ อ่าเป็นโซ่สเตอร์ โซ่สเตอร์เนี่ยถ้าเราดูแลดีๆนะ อายุการใช้งานมันค่อนข้างยาวมากเลยนะ ใช้ได้ถึงนู่นอ่ะสองหมื่นอ่ะสองหมื่นกิโล up อ่ะ แต่ว่าเราต้อง หมั่นล้างหมั่นเคลือบหมั่นฉีดจระบีหน่อย มันก็จะอยู่กับเราได้นาน โซ่สเตอร์แต่งชุดที่ผมใส่เนี่ยก็ผมจำราคาแน่นอนไม่ได้แล้วอ่ะ ก็อยู่สักประมาณแบบ แปดพัน แปดพันประมาณนี้แหละ อืม ก็ อ๋อ อย่างอีกอย่างหนึ่งของ ซี บี อาร์ เจ้า CBR พันตัวนี้เนี่ย จะมีปัญหาเรื่องพวกตัวดันโซ่ หรือโซ่ราวลิ้นอ่ะนะฮะ อันนี้ผม ยังไม่ได้เคยเอาเข้าไปเปลี่ยนเลย แต่ว่าผมแผนวางแผนไว้แล้วว่าเดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปเปลี่ยน โซ่ราวลิ้นทั้งชุดเลย แล้วก็รวมไปถึงอ่าพวกเอ่อ service ตั้งวาล์วนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าได้ ได้ราคามาแบบไหนยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาเข้าไปข้างใน เมื่อกี้เรามาจากทางโน้นแล้วเราก็ขี่ไปทางโน้นแล้วเราก็ไปโดนรถเปลี่ยนเลนแบบไม่เปิดไฟเลี้ยว แล้วเราก็ขี่รถกลับมานี่ <laughs> ทำทำไม <sighs> โอเค ไม่รู้ว่าวันนี้คนจะเยอะไหมนะ วันศุกร์ด้วยแล้วก็ ศุกร์ต้นเดือน คนน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ คนต้องมาแบบ ฉลองเงินเดือนออกแล้ว ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่ติดตามที่ Subscribe นะฮะ แล้วก็ขอบคุณคุณขอบคุณทุกๆยอดวิว ที่ชมคลิปของผมนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆถ้อยคำทุกๆกำลังใจที่คอยเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะฮะ โอ้โห เป็นถ้าไม่มีพวกท่านพวกคุณเนี่ย ผมก็คงเลิกทำไปแล้วแหละ <laughs> อ่ะวันนี้วันนี้รถเยอะจริงด้วย อ่ะนี่ไม่ใช่ตรงนี้ก็จอดได้นะ แต่ว่าตรงนี้บางทีก็จะมีแบบ น้องๆเขาจะมาเล่นสเก็ตกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปอีกจุดหนึ่ง เป็นที่โล่งๆกว้างๆ แต่ว่า เสี่ยงอย่างหนึ่งคือเจ้าถิ่นดุมาก อ่า ก็นี่จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ผมจะแบบชอบมานั่งเล่นนะ เวลาแบบชิวๆว่างๆ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกัน อืด นี่พามาดูวิวนะฮะ นี่ก็เป็นวิวบรรยากาศ ลานท่าสะอ้านหน้าอำเภอบางปะกงนะฮะดูดิวิวดีปะ ตรงนู้นมีเมฆด้วยไม่รู้ฝนตกไหมเนี่ย ลองส่องก่อน อี ฝนมาละนู่นแน่เลย เรากลับบ้านดีกว่าเห็นปะดูเมฆดิกลับบ้านเถอะเดี๋ยวไม่ทัน ไม่รู้ว่าฝนจะมาถึงไหมนะครับแต่ว่าผม รีบเพ่นกลับบ้านก่อน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูดิดูดิ มันมาแล้วมันจ้องแล้ว จริงๆผมว่านะแม่งต้องไม่ถูกกับบิ๊กไบค์แน่เลย <laughs> ผมบอกแล้วตำรวจที่เนี่ยไม่ดูหรอก แต่เจ้าถิ่นที่เนี่ย <laughs> มันชอบมันชอบไล่รถบิ๊กไบค์นะ ฮึบฮึบ เขาบอกห้ามตรงไป เลี้ยวซ้าย กลับบ้านดีกว่า โอ้เห็นไหม <laughs> มาแล้ว มามืดเลยลูกนี้ ร้านหมูกระทะร้านนี้ก็คนเยอะอยู่ รีบกลับบ้านกันนะ โอเคไป กลับบ้านแล้วฮะ หนีฝนก่อนเดี๋ยวไม่ทัน หวังว่าคลิปนี้นะฮะอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับ คนที่กำลังดูมองดูกระต่ายหรือมองดู ซี บี อาร์ พันไว้เนี่ยไม่มากก็น้อยนะฮะ ใครที่กำลังแบบหาข้อมูลเรื่องค่าบำรุงค่า service maintenance ของ CBR พันไว้เนี่ย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกท่านอย่างที่ผมบอกก็คือค่า service เนี่ยสำหรับ maintenance ธรรมดาทั่วไปอยู่ที่หลักหมื่นหมื่นเศษๆเนี่ย
Okay.
ในหนึ่งปีหรืออาจจะแบบสองปี ผมว่ามันก็ไม่เยอะนะสำหรับ สำหรับ ซี บี อาร์ พัน สำหรับตัวพันอ่ะอ่าพูดง่ายๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะฮะว่า ทำไมผม ถึงเลือกเจ้า ซี บี อาร์ พันเนี่ย เพราะว่าการที่เรามีรถแพงๆเนี่ย อย่าลืมว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อเงินสดเราไม่ได้มีเหลือ เราต้องผ่อนเนี่ย เราต้องผ่อนเยอะ แล้วถ้าเราผ่อนเยอะเนี่ย เราจะเอาเงินที่ไหนสำหรับเติมน้ำมันไปเที่ยว ยังไม่รวมค่า service นะ แล้ว เราจะเอาเงินที่ไหน service เนี่ยอ่าแต่ถ้าเรามีตัวพันที่เราเอื้อมได้ เราเอื้อมถึงได้โดยที่ อ่าเรา มีเงินค่า service มีเงินค่า service อย่างเดียวไม่พอ เรายังมีเงินเหลือไปเติมน้ำมันสำหรับไปเที่ยว มีเงินสำหรับ เหลือสำหรับกินสำหรับเที่ยวได้เนี่ย อันไหนมันจะ ดีกว่ากัน ก็อยากอันนี้ก็อยากให้พวกเราลอง อ่าพิจารณาก็มันก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบของ ของแต่ละคนนะนะฮะ
Okay.
อืม ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะ ตอนที่ผมซื้อเนี่ย CBR พันคันเนี่ย ราคามันอยู่ประมาณสี่แสนปลายๆกับเกือบห้าแสนอะยอดยอดที่ผมต้องผ่อนในแต่ละเดือนเนี่ยอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งห้าปีนะฮะ เงินเดือนผมเนี่ยอยู่หลักเลขสามอะดูดูดูดิ ผมต้องผ่อนมอไซค์เนี่ย หมื่นหมื่นนิดๆแล้ว
Whoa.
เหลืออยู่สองหมื่น สองหมื่นเนี่ย ไหนจะกินใช้ ไหนจะทำรถคือ <laughs> ก็เหนื่อยเหมือนกัน เอาเรื่องอะ แต่ว่าตัดมาที่ปัจจุบันเนี่ย CBR พันอะ ราคามันไม่สูงเหมือนยุคนู้นแล้วมันก็ ปัจจุบันนี้น่าจะอยู่สักแบบอย่างแพงๆก็สามแสนสามแสนนิดๆ ผ่อนแล้วอ่ะก็ตกน่าจะสักประมาณหกพันถึงเจ็ดพันเวลาผมเห็นร้านมาขายรถแล้วบอกยอดผ่อนเนี่ยผมแบบโอ้โหแม่ง ผ่อนถูกกว่ากูเยอะเลย ผมว่าทำไมของกูมันแพงจังวะ ผมมี feel แบบนี้เลยนะ แต่ก็ ตอนเนี้ยผมผ่อนเจ้าคันนี้หมดเรียบร้อยก็เป็นไทยแล้ว ต่อไปก็จะได้มีเงินใช้มีเงินเที่ยวออกไม่ได้ ต้องผ่อนบ้านอีกนี่หว่า <laughs> อ่ะโอเค กลับเข้าบ้านแล้ว ขอบคุณทุกๆ Subscribe นะฮะ ขอบคุณทุกๆ ยอด sub ทุกๆ ยอดวิว ขอบคุณสำหรับ คำแนะนำคำให้กำลังใจนะฮะ ก็ โอเค สิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ออกมาเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะยังไม่ได้กด sub หรืออาจจะยังไม่ชอบเนี่ย ผมอยากให้ลองดูคลิปผมบ้างสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็ตรงไหนแนะนำอยากให้ผมปรับปรุงปรับแก้ไขอะไรยังไงอ่ะ แนะนำผมได้เลยนะ ว่าผมยินดีถ้าเกิดว่าผมทำได้ อ่าโอเค วันนี้คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนถึงบ้านแล้วอ้าวไม่มีคนเปิดประตูให้เลยทำไงดีเนี่ย <laughs> <laughs> ขอบคุณครับ พอดีพี่รปภเขากำลัง รวมแถวรวมพลอยู่นะฮะ โอเค แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ สวัสดีครับ